สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับข่าวด่วนยามเช้าทีเนาะใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กัน เอฟ ซี ครับนะข่าวด่วนยามเช้าเลย เอฟ ซี เนาะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะ เอฟ ซี ครับนะ โอ้โห ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะ พูดต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่นิทานวันนี้ผมมีนิทาน เรื่องหนึ่งจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟังกันครับนิทานเรื่องนี้คือเรื่องนิทานเรื่องภาษี นะครับได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับนะ มีคนกำลัง วิ่งเรื่องภาษีให้วุ่นเลย เรื่องสรรพากรให้วุ่นเลย นะครับนั่นนะครับคือกรรม นะครับกรรมที่ทำกับคนอื่น เวลาให้คนอื่นไปร้องเรียนใครเนี่ย มีความสุขเฮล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  แต่เวลาตัวเองโดนบ้างเนี่ยนะครับ นะเวลาตัวเองโดนบ้างเนี่ย นะครับ กับเครียดกับไม่พอใจ กับ นะ คือตอนนี้ เอฟ ซี ครับ ข่าวที่ผมอัพผมมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังเนาะ คือข่าวที่ผมได้มาคือตอนนี้นะครับมีการที่จะ ยื่นเอกสารแล้วนะครับนะยื่นเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่มันก็ต้องจ่าย นะครับในปีที่มันเกิน นะครับเงินบัญชีมันเกิน นะครับก็ต้องจ่ายย้อนหลังนะครับให้กับทางสรรพากร นะครับแต่เขาให้แบบแบบผ่อนนะให้ผ่อนเขาไม่ได้เอาเป็นก้อนเลยนะครับ เขาจะให้เราผ่อนนะครับ ให้เราผ่อนได้นะครับตาม ตามตามยอดเงินว่าอ่ะสมมุติว่า ต้องเสียภาษีล้านหนึ่งเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ย จะผ่อนจ่ายยังไง เดือนละกี่หมื่น เดือนละกี่แสนนะครับจะผ่อนจ่ายยังไง กำหนดระยะเวลาเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ทาง ผู้ผู้เสียภาษีเนี่ยจะคุยทางสรรพากรสรรพากรท่านท่านก็ไม่ได้ใจร้ายหรอกครับนะท่านก็ไม่ได้ใจร้ายท่านก็แนะนำ นะท่านก็แนะนำหลายๆอย่างก็ดีอยู่นะนะ นี่นะครับคือคือคือต้องเสียภาษีย้อนหลังครับแต่ต้องเป็นแบบผ่อน แบบผ่อน ก็โชคดีแล้วกันนะครับก็ขอให้คุณโชคดี ก็ผมบอกเลยว่า ใครที่มันทำกรรมกับคนอื่นไว้เนี่ย นะครับ ตัวเองก็ต้องรับกรรม เมื่อก่อนเนี้ย อีเขียวกับอาแปะเนี่ย ไปร้องเรียนคนอื่นได้ ร้องเรียนที่ผู้ใหญ่บ้าน ร้องเรียนพ่อพระเอก วันเนี้ย ตัวเองต้องมาเจอบ้างเนี่ย นะครับ อยากให้รู้ความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างไร นะครับไปร้องเรียนในขาหมูให้คนไปร้องเรียนสรรพากรในขาหมู วันนี้ตัวเองโดนบ้างจะได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดผมได้ข่าวว่าตอนนี้ยื่นเอกสารแล้วแล้วก็ ทำเรื่องผ่อน นะทำเรื่องผ่อน มันอาจจะเป็นอะไรกวนจิตกวนใจ นะครับเมื่อก่อนคุณก็ทำคนอื่นเขาเหมือนกัน วันนี้คุณโดนเสียบ้างเนี่ยคุณจะได้รู้สึก นะครับบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันมีกฎหมายเราอย่าอยู่เหนือกฎหมาย ถ้าคุณอยู่เหนือกฎหมายคุณก็ต้องเจอแบบนี้นะครับเหมือนอย่างที่ ป่าละเมาะเห็นไหมครับ คุณก็ต้องเจอ ไม่ช้าก็เร็วครับคุณก็จะได้เจอในเรื่องป่าละเมาะหรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอก เอฟ ซี ว่า มันเป็นกรรม นะ มันเป็นกรรม นะครับผมได้ข่าวมาว่าหาเงินกันจ้าละวันเลยตอนนี้ นะครับใครจะไปช่วยล่ะ ของก็ไม่ขาย ไม่ทำมาหากิน ขอทานจนเคยตัวทุกวันนี้ก็ขอทานจนเคยตัว นะครับ อืม ขอเสียเป็ดสิ ให้เสียเป็ดช่วยสินะขอเสียเป็ดสิ ให้มันช่วยซะดูที่มันจะช่วยยังไง นะครับทุกวันนี้ของก็ไม่ได้ขาย นะครับ อืม นะ ของไม่ได้ขายอะไรไม่ได้ขายเลยทุกท่าน ก็นั่นนะครับ ฝากมาให้คิดพิจารณา คุณทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องตามนั้น นะครับคือตอนเนี้ย <coughs> คือตอนเนี้ย ผมได้ข่าวมานะครับว่า ไม่กล้าเดินบัญชีเลย นะครับ ไม่กล้าเดินบัญชีไม่กล้าอะไรเลย นะอันนี้ผมได้ข่าวมานะครับ อืมไม่กล้าแตะบัญชีเลยเพราะว่าบัญชีถูกตรวจสอบอยู่ ทีเนี้ยคนเรามันมีมีประวัติแล้วฟังนะครับสิครับนะ ทีเนี้ยคนเรามีประวัติแล้ว นะครับทีเนี้ยสรรพากรก็จะเช็คง่ายแหละอย่างผมเนี่ยถูกร้องเรียนมา ถูกสรรพากรตรวจสอบ นะสิ ถูกสรรพากรตรวจสอบทีเนี้ยเรามีประวัติแหละ ทีเนี้ยเขาก็สามารถเข้ามาเช็คได้ว่าเงินเราเท่าไหร่ ถ้าเราไม่จ่ายไงเขาก็จะมีหนังสือมาหาเรา สำหรับคนที่มีประวัตินะครับ เขาก็จะตรวจสอบเราได้ง่าย ได้ฟรี ตรวจสอบเราได้ง่ายเพราะฉะนั้น วันนี้ หรือว่าข้างหน้าถ้าเราไม่เสียอีก เขาก็จะมีใบมาหาเรา นะครับ เขาสามารถตรวจสอบได้ใครที่มีประวัตินะครับ ส่วนใครที่มีประวัติดี จ่ายภาษีมาโดยตลอด นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดี การที่เราจ่ายภาษีให้ตรงเนี่ย มันเป็นผลดีกับเรานะ ถ้าเราไป ทำธุรกรรมการเงินกับธนาคารอย่างเงี้ย ธนาคารก็จะมองว่าเราเนี่ย มีเครดิตดี เราเสียภาษี นะครับ นะเครดิตดีเสียภาษี นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรา เสียภาษีถูกต้องเนี่ย มันทำให้เราเป็นคนที่มีเครดิต นะครับ บางคนก็เลี่ยง เลี่ยงภาษี นะครับ ปิดงบขาดทุนบ้าง จริงๆไม่ขาดทุนหรอกกำไร แต่ปิดปิดแค่ขาดทุน จะได้ไม่ต้องเสียภาษี ก็มี อะไรสิ เหมือนที่อีเขียวตอนเนี้ย มันไม่เสียภาษีเลย แล้วหจกเนี่ย ก็ไม่ได้เสีย แล้วตอนเนี้ยผมได้ข่าวมาว่าปิดบัญชีทิ้งไปห้าบัญชี เขาตรวจสอบได้หมดแหละ ก่อนตอนเนี้ย คุณจะเคยเปิดบัญชี คุณจะเคยปิดบัญชี เขาสามารถดึงข้อมูลได้หมดเลยนะครับ นะครับ คุณจะปิดมาแล้วกี่บัญชี เปิดปิด เปิดปิดเพื่อเลี่ยงภาษี เขาตรวจสามารถตรวจสอบได้หมดเลย ทีนี้ทำอะไรก็ลำบากครับ ถ้าคุณจะเลี่ยงก็ลำบากแหละ นะครับ อืม เพราะฉะนั้นก็ สู้ๆ ผมได้ข่าวว่าหาเงินจ้าละวันเลยนี่ ตอนเนี้ย นะครับนะ เงินติดล้อ เชื่อดิ อืม รถจะหมดแล้วใช่ปะล่ะ ก็รถไปเข้าสิ เอาเงินมาจ่ายภาษี อืม ถูกต้องไหมล่ะ เออ เพราะนั้นก็ฝ่ายคิดนะครับ เวรกรรมมันมีจริงนะครับสี่ครับ ไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับสี่ ดีไหมครับ ชาตินี้นะครับนะ ก็ขอให้โชคดี นะครับทำอะไรขอให้โชคดี ทำคนอื่นได้ เวลาคนอื่นทำกลับมาแล้วก็อย่าร้อง นะ โอเคสิครับนะ คลิปนี้คงจะเป็นเพียงแค่นิทานยามเช้า นะครับ